วันนี้วันอาทิตย์เนาะ โชคดีจังเลยอะที่ข้างบ้านเขาไม่มาตอกอะไรปกเป๊กปกเป๊กมันดูสงบอะอะฮะ ได้บรรยากาศเดิมๆที่มีเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บ กระรอก อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็เด็กๆก็ได้มาเล่นกันไป นอนมั่งอะไรมั่ง บ้านยังรกอยู่เลย ได้ยินเสียงนกไหมอ่ะ อันนี้เด็กที่เมื่อวานถ่ายรูป นอนนิ่งเลย อยากนอนอย่างเขาบ้างอะไรบ้าง ดูเด็กๆสิ สบายเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ หลายๆคนคงหยุดพักผ่อนเนาะ ก็มีความสุขกับวันอาทิตย์กันแล้วกัน เดี๋ยวอีฉันต้องออกไปตะลอนตะลอนอีกแล้วว่ะ อืม แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย